ครับวันนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไป โอซาก้านะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมินะครับนี่คนเยอะมากๆเยอะแบบเยอะมากๆเลย ไฟล์บินของเรานะครับเป็น AirAsia XJ 612นะครับวันนี้ก็ เต็มลำที่นั่งไม่ว่างเลยนะครับ วันนี้คนเยอะเยอะจริง ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปที่ ตรวจสัมภาระนะครับเราเช็คอินมาเรียบร้อยนะครับไปตรวจสัมภาระ เดินทางเข้าเกตกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ผ่านตม.มา เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจุด checkpoint ที่หลายๆท่านที่เดินทางนะครับก็ต้องมาถ่ายกันนะฮะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ5 ทุ่มกว่านะครับคนก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะข้างในนะครับ ก็จะมีช็อป แบรนด์เนมนะครับสนามบิน International นะครับซึ่งเป็นสนามบินใหญ่นะครับ ช็อปแบรนด์เนมก็จะค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ เราต้องไปที่ gate S103 นะฮะ gate S103 นะครับต้องนั่งรถไฟไป ต่ออีกทีหนึ่งนะฮะได้ไปที่ gate ขึ้นต้นด้วย S นะครับก็ต้องเผื่อเวลาดีๆนะครับเพราะว่าเราต้องโดยสาร รถไฟระหว่างอาคารอีกทีหนึ่งนะครับ ไปขึ้นรถไฟกัน ไฟระหว่างอาคารนะครับก็คือ S101 ถึง S128 นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรายังรอรถไฟอยู่นะฮะ
Satellite One Building อาคารแซทเทลไลท์
หลังจากที่เรานั่ง รถไฟ มาที่อาคาร1นะครับเนี่ยนะครับ เกต S101 ถึง S128 นะครับเราก็จะขึ้นไปชั้น3นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าท่านใด ได้เกต S นะครับ S101 ถึง 128 เนี่ยก็ต้องเผื่อเวลาดีนะครับ เพราะว่าท่านต้อง นั่งรถไฟมาที่อาคาร1นะครับ อาคารผู้โดยสารที่1นะครับ ก็มาขึ้นเครื่องที่นี่นะครับ ก็ต้องเผื่อเวลาดีๆนะครับ อย่าช็อปเพลินนะครับ ถ้าช็อปเพลินอาจจะตกเครื่องได้นะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้น3ของอาคาร1แล้วนะครับ ก็มีร้านให้ช็อปนะ แต่ว่าก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ
A few moments later.
Gentlemen, may we remind you that this is a non-smoking flight. Smoking is forbidden anywhere on the aircraft, including the toilets and in the aisles. Smoking in the toilets will trigger an alarm and may result in a fine. Thank you for your cooperation.
자동문에 주의하여 주십시오.
운행 중에는 손잡이를 잡아주십시오.
ตอนนี้เราก็ออกจากตม.ออกจากศุลกากรเรียบร้อยนะฮะ กำลังจะเดินหาซื้อ IC card นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองไปถามร้านสีเหลืองๆนี้ฮะ มันบอกว่ามี Pass and Ticket นะครับ ปรากฏว่าเมื่อกี้ไปถามมาฮะ มันต้องข้ามไปอีก terminal หนึ่ง
ใช่ ไม่แต่จริงๆแล้วอ่ะเฟอร์รี่อ่ะมันมีสองให้ขึ้นสอง station สองทั้งสอง terminal เลย แต่ถ้าที่เราอยู่ตรงนี้แล้วเราจะไปขึ้นตรงนู้นทำไมอ่ะถูกปะ
ไม่พูดถึงบัตร IC card คือ ที่ขาย ticket เรือเฟอร์รี่ของเราเนี่ย อยู่ที่อาคารนี้ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราข้ามไปอีกอาคารหนึ่งเนี่ย มันก็จะข้ามไปข้ามมา เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วเรือ ดีกว่านะฮะ เนี่ยนะครับอยู่ ประตูที่ 1FA นะครับ มี high speed boat เราได้ของถูกอากาศดีมาก นี่ก็คือเรือเฟอร์รี่ที่เราจะขึ้น